ในมือกกตเนี่ยมีเกี่ยวข้องกับเรื่องการยุบพรรคที่มีคนร้องเรียนก่อนหน้านี้กรณีของก้าวไกลนั้นมีมติเอกฉันท์ส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วแต่ยังมีกรณีของพรรคภูมิใจไทยด้วยแน่นอนครับพี่โอได้มีโอกาสนั่งคุย
มีพรรคหนึ่งด้วย
มีอีกพรรคด้วยใช่
อีกพรรคหนึ่งด้วย
มีพรรคด้วยคือพรรคเพื่อไทย
เออ ใช่
อืม
เขาไปยื่นด้วยแต่กกต
ไปยื่น
ใช่
เนี่ยนะ ไอ้สองพรรคนี้เขายังไม่สู่กระบวนการใดๆทั้งสิ้น
อ่าต้องรอต้องรอต้องรอแน่นอนครับเมื่อพี่โอไปคุยกับเลขาธิการกกตทั้งเรื่องของสวที่ได้ฟังไปแล้วว่าซับซ้อนยังไงเมื่อได้โอกาสเขาต้องคุยเรื่องนี้ด้วย
ต้องรอนะ พี่โอ พี่โอโฟกัสตอนยุบพรรคเนี่ยโฟกัสคุยเรื่องพรรคไหนมากที่สุด
พรรคไหน
เออ
พรรคไหน
ก้าวไกลและภูมิใจไทยครับ
เอ้าพรรคอื่นไม่เกี่ยวเลยเหรอ
เออเพื่อไทยมันอยู่ในกระบวนการ
มีรายการตอนนะ
ครับ
แต่อันนี้คือยื่นเข้าไปแล้ว
อ่า
ถามชัดๆขนาดว่า
ครับ
ทำไมพรรคหนึ่งเร็วทำไมพรรคหนึ่งช้า
อ่า
ถามด้วยเหรอ
ถาม
แล้วแล้วเขา
ไม่ถามไม่ได้
โอ้โหแล้วเขาจะมีคำตอบยังไงไปฟังเลขาธิการกกตครับ
ท่านเลขาครับหลังจากคณะกรรมการกกตมีมติ ให้นายทะเบียนพรรคไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยตอนนี้ขั้นตอนไปถึงไหน
ก็ขั้นตอนก็มีขั้นตอนเดียวแหละครับก็คือทำคำร้องแล้วก็ทำเอกสารให้ เรียบร้อยเพราะกกตท่านมอบให้นายทะเบียนก็คือเลขากกตเนี่ยแหละครับเป็นคนไปยื่น
อืม
เราก็ต้องทำเอกสาร ในการ หนึ่งคือคำร้อง สองก็คือหนังสือมอบฉันทะ
อืม
ท่านก็ต้องมอบให้ให้ให้ผมนี่แหละครับ ก็ ก็อยู่ไปอยู่ในขั้นขั้นตอนนี้ครับก็คง คงไม่ได้นานเพราะเอกสารอย่างที่บอกว่าเรานำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมากกตนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า มาพิจารณา
เป็นหลักเลยมาเป็นหลักในการ
อ่า
พิจารณาก็เลยเอกสารซึ่ง มันก็ชัดเจนอยู่แล้วในในในตัวคำวินิจฉัยท่านถึงเห็นท่านท่านจึงมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
ในคำวินิจฉัย อืม
ลักษณะนี้ครับ
แล้วไอ้คำร้องเนี่ยเวลาเขาบอกว่าเวลา เรื่องสำคัญที่สุดเวลายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญไปเนี่ยคำร้องที่ขอวินิจฉัยเขาบอกเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กกตกำลังทำอยู่ก็คือร่างคำร้องถูกไหมครับ
คำ คือในในในระเบียบวินิจพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเราต้องมีร่างคำร้องมันก็เหมือนคำฟ้องศาลเนี่ยนะครับแบบลักษณะเดียวกันก็คือลักษณะเดียวกันว่ามีเราเราร้องเรื่องอะไรแล้วก็นอกจาก
อืม
เรื่องอะไรเสร็จมันก็จะมีพ่วงมาด้วยเหมือนการเราเราขออะไร เราขอขอเหมือนเห็นไหมครับ
อ่า ขอขออะไรไปให้ศาลวินิจฉัย
คือขอตามกฎหมายใช่ครับนั่น
อ่า
ศาลก็ท่านจะไม่อาจจะท่านส่วนมากท่านก็คือจริงๆอ่ะศาลวินิจฉัยตามที่คำขอของเราครับ
อืมเพราะ
นั่นก็คือคำร้องอยู่ในนี้แหละครับมันอยู่ในนี้
เพราะฉะนั้นตัวคำขอจะเป็นตัวสำคัญที่สุด
ก็มันเป็นบังคับโดยกฎหมายอยู่แล้วใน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 มันเหมือนกับว่าเหมือนเรื่องยุบพรรคเขาก็จะบอกว่าให้เพิกถอน
บังคับ
สิทธิ ทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรค
อืม
การเมืองนั้นด้วยเนี่ยมันก็เราก็ต้องขอไปตาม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 กฎหมาย
อืม ส่วนส่วนจะอ้างตามตามมาตราวรรคหนึ่งวรรคสองอันนี้ก็แล้วแต่องค์ประกอบ
ครับครับ
อืมแต่กรณีของก้าวไกลเนี่ยทั้งวรรคหนึ่งวรรคสองไหมหรือว่าเฉพาะวรรค
ลบตามที่เราใบแถลงเราก็คือ วงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง
อืม
ทั้งล้มล้างและถ้าเป็นปฏิปักษ์
อืมเพราะฉะนั้นก็จะสองเรื่องนี้ก็จะผนวกไว้ด้วยกันในคำขอ
ครับ ครับครับเมื่อเมื่อเราดูจากคำวินิจฉัยเราดูจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วเรามาเห็นว่ามันเข้าทั้ง หนึ่งและวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองครับ
คดีนี้กกตหนักใจไหมหรือว่าต้องปรึกษาหรือว่าดึงอัยการเข้ามาร่วมในการร่างคำขอไหม
อ๋อไม่ครับคือเราก็เรา เรามี เขาเรียกว่าคณะทำงาน
อ่า
ซึ่ง มันเป็นคดีเฉพาะเราช่วงหลังนี่เราเฉพาะเรื่องคดียุบพรรคเนี่ยสำนักงานจะใช้ พนักงานของสำนักเองสำนักงานเองในการทำคำร้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญครับ
อืมคดีก้าวไกลถือว่าเร็วไหมที่เสนอร้องต่อศาลเพื่อยุบพรรค
ใช้เวลาเดือนกว่าคือตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยเนี่ยเราก็ถอด ถอด
ถอดคำวินิจฉัยออกมา
ถอดคำมาก่อน
อ่า
แล้วเราก็ศึกษาไปก่อน
อืม
ศึกษาไปก่อนแล้ว แล้วก็มาดูว่าเมื่อมีคำวินิจฉัยที่ประกาศราชกิจจา นุเบกษาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมัน
อืม มัน
ต่างจากของที่เราถอดไว้ไหม
ต่างจากที่เราถอดไหมอืม
สาระสำคัญ ก็ไม่ได้ต่างอะไรครับก็เหมือนกับทำงานมาตลอดเดือนกว่าก็
อืม
คือ มันหลักฐานอย่างที่บอกว่าคำวินิจฉัยเนี่ยมันเป็นดูดูตามตัวหนังสือ
ครับ
มันมันไม่ได้มันไม่ได้ซับซ้อนต้องไปเรียกพยานหลักฐานอะไรมามา
อืม
หรือเรียกพยานบุคคลมา ผมก็ว่าเวลานี้ก็ถือว่า เหมาะสมแล้วคือว่าเหมาะสมนี่คือมันได้ มันครบถ้วนอ่ะครบถ้วนตามเนื้อความอ่ะถ้าดูตาม
อืม
ใบแถลงข่าวเราเนี่ย
ครับ
เราจะกกตใช้ อำนาจ ช่องทางแรกคือตามมาตราเก้าสิบสอง
อ่า
มันคือก็จะเจอเหมือนคดีไทยรักษาชาติ
อืม
ใช้ตอนนั้นที่ยุบก็คือกกตมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
อืม
ก็แค่นี้ท่านก็ ส่งได้เลยไม่ต้องมีการสอบสวนอะไรเลย ซึ่งนี่คือื
อ ม
ก็เหมือนพอเห็นคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าก็ส่งได้เลย
อืม
ต่างจากพรรคการเมืองอื่นอย่าพูดถึงพรรคการพรรคภูมิใจไทย พรรคเดียว ที่ผ่านมา ส่วนมากจะใช้ช่องเก้าสิบสาม
อืม
ช่องเก้าสิบสองเหมือน มีมันเสร็จสำเร็จมาจากองค์กรอื่นแล้ว
อืม
เราใช้เราเราหยิบใช้ได้เลย
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นช่องเก้าสิบสามในช่องนายทะเบียนคือตัวผมเนี่ยเริ่มจากนายทะเบียนจริงๆช่องแรกกันเลขาเลขากับกกตเก้าสิบสอง
อ่า
เก้าสิบสามเนี่ยนายทะเบียนกับกกตซึ่งพอดีอยู่ในตึกเดียวกันอ่ะเป็นคนคนเดียวกันอ่ะทั้งสองทั้งสองเรื่อง
ครับ
พอเก้าสิบสามก็คือ หากปรากฏหลักฐาน ว่ามีการกระทำแบบนี้ให้นายทะเบียนรวบรวมพยานหลักฐาน
อ๋อมันเลยต้องสอบ
จะต่างกันแล้วเก้าสิบสามเห็นไหมครับ
อ่า
พอถามว่า ผมเดี๋ยวจะหาว่าคือผมพูดกฎหมายกันแล้วกันของพรรคทั่วไป ฐานความผิดก็ต่างกัน ผลผล ข้อมูลที่นำมาใช้เริ่มเริ่มจากข้อมูลนำมาใช้สองพรรคเนี่ยนะ
อืม
อย่างแรกคือ อันนั้น
สำเร็จมาแล้ว
สำเร็จมาแล้ว
มีคำวินิจฉัยมาแล้วอืม
มาแล้ว ฐานล้มล้างเป็นปฏิปักษ์ ของอีก อีกพรรคหนึ่งหรือพรรคอื่นก็ได้ ความผิดกับเรื่องการเงิน
อืม
องค์ประกอบจะต่างกันเลย
แต่ศาลก็วินิจฉัยไว้แล้ว
วินิจฉัยว่า
เราก็หยิบข้อมูลเอกสารของศาลว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเข้าข่าย ผิด ก็พ้นสภาพความเป็นรัฐมนตรีไปแล้ว
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับยุบพรรคเลยครับ
อ๋อแต่
มันเกี่ยวกับยุบพรรคตรงไหนอะ
เพียงแต่บอกว่าคนคนนี้เป็นคนเดียวกันเป็นนอมินีแบบเดียวกันก็ต้องไปสืบหลักฐานมาอีก
คืออ่าเห็นไหมครับองค์ประกอบความผิดของของเรื่องเงินนะครับ
อ่า
หนึ่งคือ วิธีการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
อืม
พรรคเอาผมยกตัวอย่างพรรคภูมิใจไทยเลยอะ
อืม
พรรคภูมิใจไทยบริจาคเป็นไปตามกฎหมาย
เป็นไปตามกฎหมายเพราะเอกชนก็บริจาคในลักษณะนั้น
ได้อ่า องค์ประกอบแรก
อ่า
ถ้าผิดคือมีมีเคยถูก แค่แค่ผิดข้อใดข้อหนึ่งสามารถยุบได้เลยสามข้อองค์ประกอบไอ้เรื่องเรื่องที่มาการเงินเนี่ย
อืม
วิธีการไม่ชอบมีพรรคหนึ่งถูกยุบมาแล้ว ก็
อืม ก่อนหน้านี้
ใช่
อ่า
สอง คุณสมบัติที่คนให้และ บริจาคตามหนึ่งอ่ะ
อืม
คุณสมบัติถ้าไปเห็นไหมครับ คดีพรรคพลังประชารัฐ คดีตู้ห่าว
ครับ
มีสัญชาติไทยถ้าเป็นคนในกรในขอเนี่ย
อืม
ต้องมีสัญชาติไทย
อืม
แต่พอดีตู้ห่าวมา มา
มาได้รับสัญชาติ
สมาสัญชาติตอนตอนนั้นไม่สละสัญชาติแต่ตอนตอนหลังเนี่ยเขาไปสละ
อืม อืม
แต่ว่าพอมาถึง นิติบุคคลนี่นี่นี่นิติบุคคลเคสเนี่ย นิติบุคคลเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกครับว่าคุณจะอำพรางหุ้นมันเป็นเรื่องของเขามีเขาเป็นบริษัทเขาก็มีสิทธิ์
อ่า
คุณสมบัติบริษัท
อ่า
เขาเป็นบริษัทตามกฎหมายเขามีสิทธิ์บริจาค
อืม
เรื่องหุ้นก็เป็นเรื่อง
เป็น
ก็เป็นเรื่องหุ้นก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายอื่น
เป็นเรื่องเป็นเรื่องหุ้น อ๋อ
พอที่สามคนกำลังสนสงสัยว่า ที่มาของเงินหรือเงินไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อ่า ไปประเด็นที่สาม ต้องไปสืบค้นอีก
ตรงนี้ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ไม่ได้บอกเงินไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อ่า
บอกแต่บอกว่าอำพรางหุ้น
อำพรางหุ้น
ไม่ได้บอกว่าเงินไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
คนที่จะตัดสินใจว่าเงินไม่ชอบด้วยกฎหมายคือใครครับไม่ใช่นายทะเบียนไม่ใช่กกตแน่นอนเพราะเราไม่มีอำนาจ
อ่า
เราจะต้องเอา
เอาข้อมูลทั้งหมด
ผล ไม่ใช่เอาผลจากคนถึงจะมีข้อมูลเราก็ตัดสินว่าเงินไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ได้
อืม
คนที่จะตัดสินเงินไม่ชอบด้วยกฎหมายคือปปงปปสหรือศาลนู่นตัดสินเมื่อไหร่ พร้อมที่จะยุบทันที เห็นเห็นยังครับเห็นยังครับ
อ๋อ อ๋อมันมีช่องอยู่ตรงนั้นอีก
ใช่คือนายทะเบียนไม่มีอำนาจที่จะไปวินิจฉัยว่าเงินไหนไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อ่า
ทำผิดตามคือเงินไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันประชาชนเขาถูกคุ้มครองหน่วยงานที่มีอำนาจวินิจฉัยเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อืม
ขอให้วินิจฉัยมาว่าเงินไม่ชอบ
อ้าวแล้ว แล้วอย่างกรณีของภูมิใจไทยเนี่ยกระบวนการไหนถึงจะต้องไปตอบว่าเงินได้มาซึ่งถูก
คือ
กฎหมายแล้วก็ต้องมีผู้ร้องตรงนั้น
มีคนร้องหน่วยนู้นไม่ใช่มาร้องเรา
ก็คือร้องไปที่ปปชนั่นนะ
ไม่รู้ที่ไหนเราไม่ได้เราเราไม่ได้เราไม่คือปปชอาจจะไม่ได้วินิจฉัยเงินไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อ่า อ่า
เงินไม่ชอบด้วยกฎหมายบางทีเอาไปปล้นมานี่ชัด
อ่า
แต่ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้อาจจะต้องใช้ ผมเหมือนเหมือนคนกำลังคิดว่ากำลังใช้อ่าเหมือนตรรกะว่าเฮ้ยผิดเรื่องนี้ก็คือผิดเรื่องนี้
อ่า
จริงๆคือผิดเรื่องนั้นมันรับผิดชอบเรื่องนั้นไปแล้วมันอาจจะไม่ผิดเรื่องนี้ก็ได้เห็นไหมครับ
อืม
มันไม่ได้บอกว่าผิดเรื่องนั้นมันจะผิดเรื่องนี้
อืม
เราเนี่ยต้องทำตามกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
เรามีหน้าที่กกตเนี่ยอย่างที่บอกกกตหรือนายทะเบียนเนี่ยไม่มีไม่มีอำนาจไปวินิจฉัยเงินไม่ชอบด้วยกฎหมายถ้างั้นคนก็มาร้องเราเงินไม่ชอบด้วยกฎหมาย ต้องไปร้องที่อื่นว่าเขาเงินที่มาบริเงิน
เงินที่
ที่เขาบริจาคเนี่ย
อืม
ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อืม
แล้วเป็นเงินที่เขาเอาเงินบริไม่ชอบด้วยกฎหมายมาบริจาคหรือไม่
อ๋อ
กรรมการบริหารพรรครู้หรือไม่แต่ถ้าเรื่องอำนาจเราเราเราดูแลอยู่แล้วครับ
อืมอืม
แล้วพี่โอฟังแล้วโอเคไหม
ผมเข้าใจ
ทำไมต้องยุบพรรค
ผมว่าเคลียร์นะ
ครับ
ว่าคนที่ตั้งคำถามว่าทำไมอีกฝั่งหนึ่งเร็ว
เหรอ
อีกฝั่งหนึ่งช้า
เออ
และ กรณีของพรรคก้าวไกลนั้นทำไมต้องยื่น
อืม
ทำไมภูมิใจไทยถึงอยู่ในขั้นตอน
อืม
ต้องใช้เวลา
ชัดเจน
เหรอ
ครับ
ผมว่านะพรรคฟอพรรคภูมิใจไทยฟังแบบนี้นะ หาช่องเลย
อืม
หาช่องเลยเหรอ
ใช่
แล้วเพื่อไทยอ่ะของเพื่อไทย
ของเพื่อไทยผมว่ามันเป็นกระบวนการที่ต้องสอบกันต่อ
อ่า
ต้องสอบกันต่อ
สอบมากคือเพื่อไทยสอบมากกว่าสองพรรคเหรอ
มากกว่า
ก้าวไกลนี้ค่อนข้างชัดเจนกว่า
พี่โอ
อ่า
โอ้
พี่โอเข้าใจแต่พรรคก้าวไกลไม่
เออ
ไม่เข้าใจ
เข้าใจ
ไม่ก้าวไกลไม่ก้าวไกลเพราะก้าวไกลเขาบอกว่าทำไมไม่เขาไม่ยังไม่ ไต่สวนไม่ให้เหตุผลเลยไม่เรียกไม่เลยอ่ะ
อ่า
โอ้ยนี่เขาบอกว่าก้าวไกลก็เข้าใจนะหัวหน้าพรรคเข้าใจดีเข้าใจดีอ่ะ
เข้าใจที่ไหนล่ะ <laughs> นั่นคือเรื่องของการสัมภาษณ์พิเศษเลขาธิเลขาธิการกกตคุณแสวงบุญมี